การเลิกไปซึ่งมูลนิธินะคะตรงนี้ขอบอกก่อนค่ะว่าในครั้งแรกที่เรามีการยื่นเอกสารเนี่ยพวกเราก็น้องใหม่หมดเลย ความคิดเดียวคือทำยังไงอยากจะเร่งจัดตั้งมูลนิธิให้ไวที่สุด เพราะว่าตอนนั้นในช่วงนั้นนะคะที่ได้เข้ามาช่วยพี่กันทำงานเนี่ยมันมีเคสอย่างมากพูดตรงๆเลยว่าเพื่อนกันที่ช่วยกันอยู่เนี่ยก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เงินเราก็ทุกคนก็ทำสัมมาอาชีพอะค่ะสุจริตเนาะ ลงมาทำแต่มันไม่ไหวแต่ทำยังไง ดีเคสเรียกว่าในเพจเนี่ย ทุกๆหนึ่งวิจะมีความช่วยเหลือเข้ามาเราจึงอยากจะเร่งจัดตั้งมูลนิธิให้ไวที่สุดเราอาจจะ มีความบกพร่องหรือยังไงไปเนี่ยเราจะมา ส่งเอกสารไปครั้งแรกเนี่ยเราถูกตีตกนะคะเพราะว่าในข้อนี้เราไม่รู้ว่าเราอะ จะต้องใส่อะไรจำเป็นต้องใส่อะไรด้วยหรอฉันต้องไปยกทรัพย์สินให้ใครหรอนะคะแต่ตรงนี้ขออนุญาตให้ทาง บัญชีเนี่ยเขาจะให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายได้ดีกว่านะคะว่า ทำไมในข้อนี้เราถึงจะต้องมีการ ระบุมูลนิธิใดมูลนิธิหนึ่งไปค่ะ
ครับ ปัญหามันอยู่ที่ข้อบังคับ ที่30อะไรนะ39ถึงไหม39 37
ข้อที่39
ข้อที่39นะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อบังคับในการจดทะเบียนมูลนิธินะครับ ซึ่งเราจะต้องระบุว่าถ้าเผื่อมูลนิธิจดทะเบียนเลิก เนี่ยจะต้องระบุไว้ว่าจะต้องมีมูลนิธิใดเข้ามาบริหารจัดการงานนี้ต่อไปซึ่งถ้าที่ผมมองเนี่ยมันมีคนเข้าใจผิดนะครับขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคนเข้าใจผิดนะว่าถ้าเกิดว่าบริจาคเงินให้กับมูลนิธิแล้วเนี่ยเงินนั้นจะเป็นของมูลนิธิ เมื่อมูลนิธิจดทะเบียนเลิกแล้วเนี่ยนะทั้งเงินและทรัพย์สินจะต้องตกเป็นของมูลนิธิอื่นอันนี้เป็นเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับผมอยากชี้แจงอย่างนี้ครับว่าเงินที่บริจาคมาเนี่ย ไม่ใช่ รายได้พึงประเมินของมูลนิธินะครับท่านบริจาคมาเนี่ยก็คือเงินบริจาคก็คือวางอยู่ตรงนั้นมูลนิธิเนี่ยนะครับต้องทำหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ซึ่งบรรจุไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา110ซึ่งท่านไปดูได้ผมจะไม่อ่านตรงนี้เพราะมันจะยาวเราทำหน้าที่ตรงนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่มูลนิธิจดทะเบียนเลิก จะด้วยเหตุใดๆก็ตามเนี่ยกฎหมายจึงบังคับไว้ว่าให้มูลนิธิหรือนิติบุคคลอื่นใดเนี่ยบริหารจัดการต่อเพื่อที่ไม่ให้ทรัพย์สินหรือเงินที่ผู้บริจาคบริจาคเข้ามาที่สูญหายไปเป็นประโยชน์สาธารณะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่บริจาคนะครับและการที่จะออกข้อบังคับตามนี้เนี่ยครับผมอนุญาตนิดหนึ่งการที่ออกข้อบังคับตามนี้นะมันเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา130ซึ่งท่านไปดูได้ครับแต่อันนี้ผมจะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับเพราะว่าประชาชนเข้าใจผิดมากมาตรา134เนี่ยระบุไว้ชัดเลยครับว่าเมื่อได้ชำระบัญชีแล้วให้โอนทรัพย์สินของมูลนิธิให้แก่มูลนิธิหรือนิติบุคคลที่มีจุดประสงค์ตามมาตรา110นะครับ ซึ่งได้ระบุชื่อไว้ในข้อบังคับของมูลนิธิถ้าข้อบังคับของมูลนิธิมิได้ระบุชื่อมูลนิธิหรือนิติบุคคลดังกล่าวไว้พนักงานอัยการผู้ชำระบัญชีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนใดคนหนึ่งอาจร้องต่อศาลให้จัดสรรทรัพย์สินนั้นแก่มูลนิธิหรือนิติบุคคลอื่น ที่ปรากฏว่ามีวัตถุประสงค์ใกล้ชิดที่สุดกับวัตถุประสงค์ของมูลนิธินั้นๆถ้ามูลนิธินั้นๆถูกศาลสั่งห้ามหรือสั่งยกเลิกตามมาตรา181วงเล็บ1หรือวงเล็บ2ก็ดีหรือการจัดสรรทรัพย์สินวรรคหนึ่งไม่อาจกระทำได้โดยทรัพย์สินของมูลนิธิจะต้องตกของแผ่นดินตามประมวลมาตรานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ทรัพย์สินของมูลนิธินะครับ มันเป็นการที่ว่าเขาให้รับช่วงต่อ นะครับรับช่วงต่อคือรักษาผลประโยชน์ของผู้ที่บริจาค และดำเนินการต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะตามที่อันนี้เนาะมันก็เป็นของหลักกฎหมายนะคะอีฟก็ขออนุญาตอธิบายเสริมเพิ่มเติมนิดนึงเอาเป็นภาษาง่ายๆของเราเนาะก็คือว่า ข้อหลักเกณฑ์อันนี้ค่ะมันเป็นข้อหลักเกณฑ์ที่กฎหมายอะค่ะได้กำหนดไว้ว่ามูลนิธิหนึ่งอะค่ะหากมีการเลิกกันไปเนี่ยเราจะต้องทำยังไงแล้วแน่นอนว่าถ้าชำระบัญชีเสร็จแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ในมูลนิธิหรือคนในมูลนิธิคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถที่จะไปรับเงินตรงนั้นต่อได้เพราะว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สินของคนใดคนหนึ่ง สองเนี่ยคือหลักเกณฑ์เขากำหนดไว้เลยว่าจะต้องมีมูลนิธิองค์กรสาธารณกุศลใดเนี่ยเป็นผู้รับต่อไปแล้วถ้าเกิด รับต่อไปแล้วไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้หรือไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนเนี่ยไม่ชัดเจนพอเนี่ยก็ให้ตกแก่แผ่นดินไปข้อนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยตัวอีฟเข้าใจค่ะอีฟเข้าใจมากๆว่าทุกคนกำลังสงสัยว่าโห ในมูลนิธิในประเทศไทยมีเป็นร้อยเป็นพันแห่งทำไมต้องมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเนาะ แต่ในส่วนตรงนี้อีฟขอในเรื่องของการจัดตั้งให้มันแล้วเสร็จเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยได้ทำถูกต้องตามข้อที่เขา กฎหมายเนี่ยกำหนดว่าจะต้องมีมูลนิธิใดมูลนิธิหนึ่งมารองรับไม่ใช่ตรงนี้ค่ะที่ขออธิบายแบบนี้เพราะมันมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนของทางสังคมว่าอยู่ดีๆเนี่ย เราจะไป ยกเลยแล้วตอนนี้หลายคนเข้าใจผิดไปจนถึงขั้นว่าตอนนี้ทรัพย์สินเป็นของทางมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่นะคะหลักเกณฑ์ข้อนี้จะมีผลบังคับใช้ก็ต่อเมื่อมูลนิธิกันจอมพลังเลิกสู้มีการเลิกไปแต่ณปัจจุบันเรายังคงยืนยันว่าเรายังคงดำเนินการอยู่ตามปกติและถ้าเรานำเงินไปให้มูลนิธิอื่นโดยไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์กลับมาที่คำว่าวัตถุประสงค์มันเป็นไปได้สองทางค่ะ การที่เราจะดำเนินมูลนิธิเนี่ยวัตถุประสงค์1คือวัตถุประสงค์ของตัวผู้บริจาคกับ2ถ้าเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าเขา บริจาคมาเพื่ออะไรอะค่ะก็ต้องให้ถือว่าเป็นไปตามข้อบังคับวัตถุประสงค์ของมูลนิธิดังนั้นถ้าตัวมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ย ถูกตรวจพบจากกระทรวงมหาดไทยต่างๆว่ามีการเนี่ยโอนออกไปให้กับมูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่าตรงนี้เราจะมีความผิดในข้อบังคับนะคะซึ่งยังไม่มีการเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่เปิดมูลนิธิมาเนี่ยดิฉัน ในความดูแลของตัวยิปเองยิปกล้ายืนยันได้เลยว่าไม่มีการโอนเงินออกไปยังมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะคะทุกกรณีตั้งแต่เปิดมูลนิธิมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เราโอนเงินไปยังมูลนิธิอื่นเพียงแค่2มูลนิธินะคะอันนี้ไม่ได้พาดพิงแต่ขออนุญาตที่จะต้องให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเนาะก็คือมีโอนให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากแต่ต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของวัตถุเรียกว่าอะไรนะวัตถุประสงค์ของตัวที่ผู้ประสงค์ที่จะบริจาคก็คือ คุณแจ็คสันหวังนะขณะนั้นที่มีข่าวเลยว่าบริจาคเงิน3ล้านกว่าบาทนะวันนั้นทุกคนน่าจะจำได้ดีนะ โดยที่เขาประสงค์เลยว่าให้มีบริจาคต่อไปยังอีก2มูลนิธินะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็ทำถูกต้องตามประสงค์ของผู้บริจาคนะคะเราก็มีได้โอนไปที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ1,160,000 บาทแล้วก็มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ 1,160,000 บาทและเหลือเงินคงเหลือในส่วนนี้นะคะ 1,080,819 บาทนะคะที่คงอยู่ที่มูลนิธิค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะต้องถามทางบัญชีด้วยว่าหลังจากที่เรามีการตรวจไปเนี่ยทางบัญชีมีการตรวจพบไหมคะว่าทางตัวคณะทีมงานเนี่ยมีโอนเงินออกไปยัง ทางมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าหรือเปล่าคะ
<coughs> คือหลักของมูลนิธิเนี่ยครับหลักของผู้ทำบัญชีเนี่ยครับ เราต้องลงทุกรายการตาม statement ของธนาคารนะครับถ้าเกิดว่ามีเงินเข้าก็ต้องรายงานถึง เรื่องของรายรับถ้ามีเงินออกก็ต้องรายงานถึงเรื่องรายจ่ายซึ่งจะต้องมีหลักฐานประกอบเงินจะหายไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าจะถามผมว่ามันมีเงินโอนไปที่คุณธรรมนัสไหมเนี่ยนะครับ จาก statement เนี่ยซึ่งมูลนิธิเนี่ย เปิดบัญชีไว้บัญชีเดียวเนี่ยมันไม่มีครับมันไม่มีรายการนี้เลย
หนูขออนุญาตเสริมนิดนึงค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะ คาดเคลื่อนนะคะจริงๆเนี่ยค่ะมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะเปิดบัญชีทั้งหมด
อืม
2 book bank นะคะ
แป๊บนึงของ
2 book bank อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่า
มันมีมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากแล้วก็อีกมูลนิธิ
ยิบถืออยู่ก็ต้องขออนุญาตเอามาเนาะเพราะวันนี้บอกชี้แจงแล้วว่าการพูดทั้งหมดเราจะพูดบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะโดยแบงค์เล่มหนึ่งเนี่ยก็คือที่เรารันกันอยู่ทุกวันนี้